กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ
บอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนท์
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า
อนัสสุดามูล
ผิด <laughs> tsundaru หรือชื่อภาษาไทยที่ชื่อว่า
ซึ่งนรก
พวกมึงดูไม่เพียบพร้อมที่จะพูดกับกูเลย
กำลังรอคอยกำลังรอคอยกำลังรอ
ลืมอ่ะลืม
รอตอนท้ายให้
คอย
เกมอะไรอ่ะ
tsundaru หรือชื่อภาษาไทยที่ว่า
งูอียิปต์กระปิบกระปอ
กระปีบกระปอยกระปีบ
ย หมัดอสรลาพิก
เกมนี้ดูน่ารักน่ารักอย่างนี้เล่นไม่ยากไม่เย็น
ใช่ แต่เพื่อให้ความชัดเจนเล่นกันไปยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
งั้นเราไปดูคลิปสองกันเลยไป
กติกาเกม tsundaru นะครับ เกมนี้จะเริ่มจากการสับการ์ดทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบออกมา 4 ใบวางเอาไว้เป็นฐานครับ ในเกมนี้จะมีการ์ดสัตว์อยู่ทั้งหมด 3 แบบครับ ก็คืองู นก และแมว และมีสีอีก 3 สีครับ ก็คือสีเหลือง สีแดง และสีฟ้า จากนั้นก็แจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนละ 2 ใบ สุดท้ายก็สุ่มหาผู้เล่นคนแรกครับ แค่นี้ก็พร้อมเล่นแล้ว ลำดับในการเล่นเกมนี้จะวนตามเข็มนาฬิกาครับ โดยเมื่อถึง turn ของเราให้วางการ์ด1ใบลงบนโต๊ะ โดยการ์ดใบนั้นต้องอยู่บนการ์ดที่เป็นฐานหรืออยู่บนการ์ดใบอื่นๆนะครับ จะวางลอยๆ ไม่มีตัวรองรับแบบนี้ไม่ได้ และฐานในแต่ละแถวจะมีการ์ดเพิ่มได้แค่อีก 5 ใบเท่านั้นนะครับ เมื่อวางการ์ดไปแล้ว หากการ์ดที่อยู่ติดกันมีสีหรือมีสัตว์ที่เหมือนกัน คุณต้องเก็บการ์ดที่เข้าเงื่อนไขนั้นมาให้หมดเลยครับ ถ้าสีเหมือนกันก็เก็บมา ถ้าสัตว์เหมือนกันก็เก็บมาครับ การ์ดที่ลอยอยู่จะเลื่อนลงมาครับ และถ้าลงมาแล้วไปติดกับการ์ดที่มีสีหรือสัตว์เหมือนกันอีกก็เก็บอีกครับ ลงมาชนกันอีกก็เก็บอีก ชนอีกก็เก็บอีก ชนอีกก็เก็บอีก เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสัตว์และสีจะไม่ติดกันครับ เมื่อไม่ติดกันแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบเพื่อเป็นการจบ turn ครับ เมื่อจบ turn แล้วผู้เล่นที่อยู่ทางซ้ายของเราก็จะทำการเล่นต่อนะครับ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยเกมนี้จบได้ 4 แบบครับ 1. ใครที่ต้องเก็บการ์ดครั้งที่ 2 จะต้องออกจากเกมไป คนที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะครับ 2. หากกองจั่วหมดไม่ต้องสับการ์ดเพิ่มนะฮะ ให้เล่นกันต่อไปจนกว่าการ์ดทุกใบจะถูกเล่น ใครที่เก็บการ์ดน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป 3. หากบนโต๊ะไม่มีที่ให้ลงการ์ด คือทั้ง 4 แถวมีการ์ดเต็ม 5 ใบแล้วนะครับ เกมจะจบลงทันที ใครเก็บการ์ดน้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป และ 4 ครับ ถ้าคุณสามารถเก็บการ์ดรวมกันได้ 15 ใบขึ้นไป คุณจะกลายเป็นผู้ชนะของเกมนี้ทันที ดังนั้นก็ต้องคำนวณให้ดีๆนะครับ เพราะถ้าเก็บการ์ด 2 ครั้งแล้วไม่ถึง 15 ใบ คุณก็จะแพ้ออกจากเกมแทน และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม tsundaru ครับผม
พีโอพัตตา
เกมนี้หาคนแพ้นะฮะ
หลอนละคนชนะนี่เลือกคนโดน
อ๋อ
อ๋อมีการทำโทษอีกแล้วจ้า
สุดท้ายก็ทำโทษ
เออ
คนชนะได้เลือกคนโดนหนึ่งคน
โอเคนะออก
เกมนี้มันจะเล่นจนเจอคนชนะแต่คนชนะได้เลือกคนทำโทษอันนี้
นะออก
เลือกแบบสากล
เริ่มคน
คน
แรก
แรก
อ่ะสองคนนี้คุยกัน
เป่ายิงฉุบ
เฮ้ย
ปัว
อ้าว
ไปจ้ะ
ดกแดง
โอ้ย
ไม่จั่ว
กองจั่วอยู่ไกลเหมือนกันนะ
อัสปะเดเฮ
หาทำ
เราเปิดแมตช์ใหม่ดีกว่านกเหลือง
แมวแดง
อะไรวะ
มึงต้องตกมึงต้องแบบว่ายี่มาแดงยี่มาแดงอย่างงี้
นกกระเวกค่ะ
ไม่ต้อง
เขาบอกคำบีเพว่า
ตรงนี้ค่ะ
โอ้ย
ตกใจกันแบบสะดุ้งแบบ
มันต้องตกใจ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
มันไม่ดุ้งเลย
เออไม่ดู
มึงไม่วางตรงนี้ได้อะโอปอ
ไม่โยงเลยไม่
สารแหน่
สารแดงกุ้มกิ่ม
โยง มันต้องโยงหน่อย
มันไม่หยง
ดุ้งโจง
เออมันต้องโยงหน่อยนี้
ว่าอะไร
ไม่เหลือ
วางอย่างนี้มันกินได้เยอะ
ไม่เป็นไรให้คนมันกินไปเถอะ
งูเขียวหักกระดิ่ง
งูแดง
งูแดงงูแดงงูแดง
งูสีเขียว
สีแดง
สีเขียว
ไพ่อะสีแดง
มันงูเขียวครับแต่ว่าการ์ดข้างหลังอะสีอื่นอะไรผมไม่รู้ผมเรียกงูเขียวครับ
แต่ House Rule อ่ะก็คือไพ่งูแต่เป็นสีแดงให้พูดว่างูแดง
ก็แล้วแต่เขาไงก็ผมเรียกงูเขียว
โง่
นกฟ้าอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
งูแดง
ต้องมีคนเก็บแล้วแหละ
ต้องมีของเก็บ
ขอคำนวณก่อนจะทำไงให้เก็บหมด
ไม่แบบ
วางค่ะ
อุ้ยเอาแล้ว
เริ่ม
ปีกนี้ของดิฉันค่ะเอานกตัวนั้นไปด้วยค่ะ
ชึบ ชึบ
นกตัวนี้ด้วย
ทั้งหมดค่ะเหลือ3ใบค่ะ
ชึบชึบเท่า
ไม่นับ
กี่ใบวะ
ไหร่แล้วเนี่ย
ไม่นับค่ะไม่นับ
7-8 แต้ม
ไม่นับค่ะไม่นับค่ะ
ไม่นับจ้า
อ่ะกูนับให้มึงไม่นับ
7-8 ใบ
แต่ละแน่
เฮ้ยอะไร
กูเหลือ
กูตกใจจริงเอาจริง ตกใจแล้วบ้าเลยเฮ้ยนกแดง
เฮ้ยควันมาควันมา
เฮ้ย
ยัง
งูเหลืองเลย
เอาไปไม่หรอก
เฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งเกินอ่ะ
โอปอมันจะเก็บแล้วมันจะล้างกระดานแล้ว
1 2 3 4 5
ตกใจด้วย
เฮ้ยงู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 อ่ะไม่ตกใจ
มันไวอ่ะมันไวอ่ะ
มันไวอ่ะ
ไม่ไปอ่ะ
มันไวเกิน
มันรู้มันรู้
มันรู้มันรู้ งูเหลือม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยนี่กินแบบ
อุ้ย
ปิ้งปิ้งเปี้ยง
อ้าว
ต้องกินหมูมา
ไอ้นี่ถ้าที่นี่มันลงไปมันกินกันไหมเพราะมันแดงเนาะ
กินกันแดงกินแดง
เออ
อ่ะยอม
แดกงูสามก่อนถูกไหม
อันนี้ได้มานกฟ้าด้วย
ฟ้าด้วยนนฟ้า
ฟ้าด้วย
ฝา
ด้วย
ฟ้าลงมากินอีกหนึ่งใช่ไหม
ด้วย แล้วก็หมด
เออ
ได้แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละโอ้ย
อีนกรู้เออเก่งกว่าอีครับมันเก่งว่ะ
ออกไป
นกฟ้า
ปรัวเออพี่โตมันแซ่บลงเลย
อุ้ยกันซีน
เอาใหม่แบบใหม่
มันอะไรอ่ะ
เวลาลงเราต้องพูดแซ่บ
อ๋อนี่เขาบอกว่างานรอบที่3ต้องเปลี่ยนคำเสียง
อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าแซ่บ
ต้องเปลี่ยนเสียง
มันแพ้
มันอยู่ในรูบุ๊กแล้ว
หยิบยังอ่ะ
ใช่อยู่ในรูบุ๊ก
แซ่
ทำเนียมคนอียิปต์โบราณ
อียิปต์
บ
มันแบบ หายมันแซ
แอบ
่
มันแซ่บทำเหี้ยอะไรไม่รู้
บ
มีเปาะ มีแถม
เอออันต่อไปอันนี้ ครบรอบแล้ว
มันแซ่บ
เขาเปลี่ยนแล้ว
ก็ลีนแล้ว
อ๋อเหรอ
อีตรงมันเลิศ จะอุ๊ย
โอ้ยแม่ถึงการแล้วว่า
จะเก็บสองเห
มันจะอุ๊ย
เอาแล้วมันเก็บยากด้วยเนี่ยมันสูงสองแถว
รอ ต้องได้8ถึงจะชนะเด้อ
ข้างขวานะ
มันจะอุ๊ย
ไม่งั้น
ยังไงดีวะ
จะอุ๊ยไหม
อุ๊ย
กูว่าเก็บรอบแรกอ่ะต้องไม่ได้7ก็ 8
อุ้ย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  ยังมีโอกาสรอดค่ะ
กูรวบแม่งเลยทั้งหมด
เออมั่นจัง
ขอแผนกันนะปึ๊บ
ปึ๊บ
จะเป็นงูจะเป็นน้องงูน้องงูเสร็จตันเอาไหมปุ๊บเก็บปึ๊บปึ๊บไม่หล่น อีดอกเอ้ยมันไม่ต่อ
ไว้ถึงการได้น้อยด้วยไว้ไว้ไว้
อ่ะนี่สิน้องเป็นเชื่อมน้ำลายกระเด็น
โอ้โห เขาทำเป็นคิด
เกมนี้มันง่ายมากเลยนะคืออ่ะอายุเด็กที่เล่น2 ถึง 6 ขวบนะครับ
เขาจะทำเป็นเอ้ยเหลืองเอ้ยเขียวปะตึกกะตึกตึกไม่มีอะไรพูดไปให้แบบไม่ให้เหงาปากเฉยๆ
คือคุณงงอะไร
ก็ติดเล่นไงติดเล่นเกินไงอีดอกไม่ได้ดูใครไม่ดูตามาตาเรืออะไรไง
สมองก็เบลอร์คือเขาแบบหลอนเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยลูกอีกวางนี่ดีกว่าอีดอกหน้าหนังแตก
ยืดเลยขอยืดเลย
ตานี้ลงใบไหนให้ทำท่าสัตว์ตัวนั้น
กูยังไม่ได้เตาะลิ้นเลย
แนวเป็นอย่างนี้งูก็ นก
มึงนี่หาทำนะ
หาทำ
อาทำ
คนหยิบก็คือคนไม่เลิศ
กูจะวิน
บอกว่าเหมือนกันนะแม่
เอา
ลง
คิด
แล้ว
ต้องลง
ดีๆนะเคยมีคนแบบคิดว่าปัวแต่ได้แค่ 4ใบ
เต็มที่ 1 2 3 4 5 6
มันโป๊ะแต่มันแป๊กนะ
8อะได้8เต็มที่
อ่ะ
เอาแล
งูแดงครับผม
้ว
อ่ะได้ 8มองออก
เราเคลียร์งูก่อนนะ
เนี่ย
สามอันนี้ใช่ไหม
3 4
ลง งูลง
ลงปึ้งปึ้ง
ชน
5 6 7 8
นกก็มาหน่อย นี่ก็มาหน่อยไม่จ้างูมาต่อจ้างูต่อ
อุ้ย
อุ้ย
นกต่อจ้า
โอ้ย
ไปหมดจ้าไปหมดเว้ย12เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ต้องใช้แผนรวบรัดแหละ
จัวก่อนเลือกสอง ต้องใช้แผนรวบตึง
ได้กว่านี้อาริอาน่าแล้วนะ
เอาแล้ว
คือมึงเยี่ยมากกูถึงการเลยนะเนี่ย กูถึงการเลยนะเนี่ยอีเวน
พูดมาก่อนการ
เยี่ยจริง
เริ่มเลยเหรอ
เลือกไม่ได้เลย
ฟ้าลั่นเลย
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 ไม่ต้องเก็บให้ได้เยอะๆพี่โจ๊กจะได้ไม่ได้15
ไหม
เออ
เขาไม่ได้แล้วมึงเชื่อกูมันเหลือแค่ 2ใบ
เพราะว่าไพ่สองใบ
กูต้องให้น้อยๆโอ้ย
อ่ะ
ไม่แต่มันเล่นกันต่อได้ไงบนมือ
ทุกคนเล่นต่อจนหมดมือ
กูมั่นใจไม่มีทาง
ไม่มีทางอ่ะรีบเก็บให้หมด
อ่าแล้วแต่มึง อ่ะ
ถึงแพ้ก็เป็นแค่หนึ่งในผู้แพ้เขามีสิทธิ์เลือกว่าจะลงโทษใคร
อ่
อ่า
ลง
า
เขาอาจ
โทษมึงจ้า พูดมากลงโทษมึงจ้ากูพูดเลย
เอาแค่นี้พอ
อ่า
safe safe
ออกจากเกม
จบ
มึงไม่เอา3ใบไปเลยอ่ะ
เออ
มึงถ้ากูเยอะล่ะคิดสิคิดสมองมีอะคิด
อ่ะนกนก
จังหวะเนี้ยคือยังไงก็ได้ให้ไหว้เราให้สวยๆเราจะได้ไม่เลือก
ซ้อมเลยเป้ย
นกนกมัน3ใบมัน impossibly
อ่ะ
ยากยากน้องเป็นยาก
ตายแล้วคือตายไม่สนว่าได้
จะอยากจะนึกนะอย่างนี้
ใบไม่ยากหรอก
เท่าไรถึงเท่ากัน อย่างนี้เลยยากเราจะลง
เนี่ยสามใบ
ได้แล้วชนะแล้ว
ยากยังไงวะ
ชนะแล้ว
อ่ะ
ถ้ามึงไม่คิด
เก็บ2ครั้ง
ชนะเลย
ชนะไง
ชนะเลย
หาคนแพ้อย่างเดียวเอ้ยหาคนโทษอย่างเดียว
15ใบจ้า
อีกูไม่ได้เก็บเลยอีดอก
ก็แพ้แพ้แพ้ก็คือแพ้
ถ้ามันเก็บ3ใบนั้นใช่ปะกะว่าเราจะวางต่อเพื่อเก็บอีก2ใบเพื่อให้ในเกมอ่ะเหลือการ์ดแค่ใบเดียวพี่โจ๊กยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บได้ครบ3ใบ
เอาจริงๆนะ common sense เนี่ยคนที่เหลืออีกแค่3ใบจะชนะยังไงมันก็ต้องได้อย่างง่ายได้
ถือว่าเขาก็เก่งจริงครับเพราะว่ามาถึงเขาได้12ใบเลย
ระดับสติปัญญามันต่างกันจริงๆอะคือบางทีเราก็ต้องทำใจว่าเราเล่นกับกลุ่มเพื่อนแบบนี้ความต่างมันเยอะนิดนึงมันก็
เก่งจริงๆอะเนาะ
คืออันนี้แบบเฮ้ยมันโหดจริงว่ะ
ไม่ยากพี่บอกเลยไม่ยาก
นานๆพี่โจเขาก็จะมา ก็ให้เขาชนะหน่อย
พี่โจ๊กชนะเลิกทำโทษครับเลิกทำโทษ
มาแล้ว
เราขอดูอุปกรณ์ทำโทษก่อนได้ป่าว
อย่าบอกนะ
อุปกรณ์อะไร
เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อ
ดูหน่อยว่าเครื่องนี้เหมาะใคร
เหลือตรงยังไม่โดนทำโทษ
ปืนอะไรอ่ะ
อุ้ยเรา
เจ็บไหม
ยิงเข้าไปที่
ไม่เจ็บมันเป็นเจลบอล
เจลบอลเฮ้ยน่าสนใจอยากโดน
อยากโดน
อยากลองโดนอ่ะเอางี้พี่โจ๊ก
ลองยิง
อยากเลือกใครดีกว่า
เลือกได้หนึ่งคนผมให้ยิง5นัด
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเรายิงคนละหนึ่งใครร้องดังโดนอีกหนึ่ง
โอเคผมเริ่มก่อนเลยต้องยิงก่อนไหน
ร้องดังก็คือโดนอีกหนึ่งจ้าชักแล้วจ้า
เฮ้ยมีอุปกรณ์มาปิด
ไม่ปิด
ปาก
โอ้ยเดี๋ยว สำคัญ
อ๋อเหรอ
น่ากลัวมากอ่ะ
เรียนรอดอมา
อ่ะหยุดก่อนเลยครับปืนที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นปืนเจลแสนสนุกฮะ เงาชื่อนี้จริงดิ อ่ะชื่อนี้ก็ชื่อนี้ปืนที่คุณเห็นอยู่นี่คือปืนเจลแสนสนุกครับอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยืนให้เพื่อนยิงเล่นกันเองนะครับอ่ะเตือนเสร็จแล้วไปดูต่อเลยละกัน
ชักแล้วจ้า
เฮ้ยมีอุปกรณ์มาปิด
ไม่ปิด
ปาก
โอ้ยเดี๋ยว สำคัญ
อ๋อเหรอ
น่ากลัวมากอ่ะ
เรียนรอดอมา เจ็บหรอเดิน
กูต้องถกเสื้อด้วยเหรอ
จุกีป่ะจุกีป่ะ
ขอถกเอง
หรือยิงหลังไหมหลังจะได้ไม่เจ็บมาก
เอาหน้ามันจะได้เห็นกล้อง
เปยหมอเปล่าไปเลยไปเลยไปเลย
แตกว่ะแตกว่ะ
เจ็บปะ
ก็ไม่เจ็บ
อ๋อ
มาฉัน
อันนี้น้องๆอย่าเอาไปทำเล่นที่บ้านนะครับอันนี้เป็นปืนพิเศษที่พี่สั่งทำจาก องค์การนาซาปลอดภัยปลอดภัย
แต่ไม่เจ็บมากหรอก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่แตก
เนี่ยมีมึงคิดอยู่คนเดียวเดี๋ยวมึงโดน เนี่ยสามคนมึงพูดเสียงดังอยู่คนเดียว
ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ใส่เสื้อหนาไปทอน โอ้ยอิตาเลียเกินไป
สองชั้นด้วย อุ้ยน้ำแตกเลยอะ
เจ็บปะ
เป๊ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ไอ้ดอกเนี่ยให้พี่โจ๊กโดนไหม ลองดูจะให้ความสัมผัส
แต่ว่าตรง
งงงงป่ะชนะ
แบบเป็นประสบการณ์นี้
งงงป่ะเออ
อ๋อเหรอ
งงงป่ะ
เอ้ยแต่ถ้า
มึงกูเก็บได้15แบบเท่มาก
เออ เยโจ๊กมันซ่ายิงปุ๊บเขาลองด่า
สองสาม
อุ้ย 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 อุ้ย
ร้องร้อง
เข้าปากเหี้ยเข้าปาก กูกำลังอะ
ยิงปืนนัดเดียว ได้ตัว
เจ็บแต่ทนได้ไม่ได้เจ็บอะไรก็ถือว่าเป็นบททำโทษที่แปลกใหม่เหมือนกันนะคะ
เจ็บนิดๆค่ะ เจ็บนิดๆค่ะ เจ็บมันมดกัดนิดเดียว
รู้สึกเจ็บครับใช่
เจ๋งมากมันเป็นการทำโทษที่เจ๋งที่สุดที่เรา love มาก เราไม่เคย พวกช็อตเชิดยังพอแบบเออเออนะ อันนี้แบบ innovative
ก็ไม่ได้เจ็บมากครับผม acting ให้เพื่อนๆกลัวไปอย่างนั้นแหละ จริงก็ไม่ได้เจ็บครับ เอามาอีกแปดเออไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ได้ใช่ได้ดีดีดีอยากให้การลงโทษนี้เวียนมาอีกบ่อยๆชอบชอบ I love I love ประมาณนี้กับเกม tsundaru
เป็นบอร์ดเกมที่เล่นง่ายนะคะ เบาสมองสนุกสนานกันในวงเพื่อนฝูง แล้วก็อาจจะเพิ่มลูกเล่นต่างๆ ใด ๆ เข้าไปเหมือนชิปเปอร์เขาก็สรรหาค่ะหาทำ
แต่ว่าจริงๆ อันนี้คือไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป้ยคิดนะจริงๆ ถ้าน้องๆอ่าน rulebook ภาษาอียิปต์ออก มันเขียนไว้ว่ารอบหนึ่งให้ตกใจก่อนเลย
เพื่อภาพหน้ากล้องมันจะได้ดูมีอะไรไง
ทำไมต้องทำตามเป้ยตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ต้องอย่าลืมว่าน้องต้องไปศึกษา hieroglyphic เพราะว่ามันจะมีอยู่ในหลังกล่อง ซึ่งจริงๆ ถ้าดูเทปเราก็ช่วยได้แหละการเพราะเราแปลให้หมดแล้วระหว่างรอบหนึ่งคือทำเสียงตกใจเนาะรอบสองทำเสียงแซบอันนี้เสียงแซบนี่เป็นของอียิปต์เหมือนกัน แล้วก็เดาะลิ้น อันนี้ของอียิปต์เหมือนกัน ลองเสียเวลาสัก2ปีไปเรียน hieroglyphic ก่อนแล้วค่อยเล่น ถ้าไม่รีบ ถ้ารีบก็เล่นเลย
วันนี้รายการบอร์ดเกมไนท์ก็จบแต่เพียงเท่านี้
อาทิตย์ต่อไปเราจะได้อะไรแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรต่อไป ก็รอติดตามในเพจใน channel นะครับลากันแล้วพวกเราบอร์ดเกมไนท์อย่าลืมนะครับ
บอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม
เย้ สวัสดีค่ะ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ